Looking, kicking when I really get to clicking, but I'm looking for a sister to revive 'em when I kiss 'em.
Good morning ค่ะทุกคน สภาพแบบ morning จริง อย่าถามว่าตื่นหรือยัง เพราะว่าเรายังไม่ได้นอน นี่ก็ไม่ได้นอนเหมือนกัน ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงแรม Rosewood Hotel ค่ะ ทุกโรงแรมที่ไปนอนมาในไทยคือชอบที่นี่ที่สุดเลยนะคะแต่อะก็แน่นอนว่าเมื่อไหร่ออกมานอนนอกบ้าน Staycation แบบนี้ก็คือเอางานมาทำนะคะ ตอนนี้เขาจะมีพวกโปรโมชั่นเนาะช่วงโควิดอะใส่ไปดูหน้า Facebook เขามาแล้วก็แบบเห็นว่ามันมีโปรที่แบบถ้าเรานอน 2 คืนอะคืนที่ 2 ลด 50% แต่ถ้าเรานอน 3 คืนอะก็คือจ่ายคืนที่ 1 คืนที่ 2 ราคาเต็ม แล้วคืนที่ 3อะจ่าย 2 บาท เราเฉลี่ยกันแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็คุ้มอยู่ดี เพราะว่าถ้าเป็นช่วงที่ไม่ใช่โควิดนะคะ ก็คือจะไม่มีทางที่จะมีโปรแบบดีๆแบบนี้เลยนะคะ ฟรี breakfast 2 วันนะคะ ก็คือวันแรกแล้วก็วันที่ 2 ส่วนคืนที่ 3 เนี่ยมันจะเหมือนแบบให้ห้องเปล่าๆอะค่ะ แต่ว่าทุกวันที่เราเข้ามาคือใส่ได้ Hotel Credit นะคะ อีกวันละ 6,500 บาท 2 วันก็คือใช้ได้หมดเลยทั้งในห้องอาหาร ทั้งหมดของโรงแรม แล้วก็เรื่องอื่นๆ พวกสปาสเปอร์อะไรเงี้ยใช้ได้หมดเลยนะคะ คือคุ้มมาก แล้วก็เป็นอาทิตย์สุดท้ายพอดีนะวันนี้ที่ถ่ายอ่ะ ก็เลยรีบจองมาแล้วก็พอดีมีงานจะทำด้วย ก็เลยหอบงานมาทำด้วย ไม่เรียกว่า Staycation อะเรียกว่า work from hotel นะคะ เปลี่ยนที่ทำงานนั่นเอง อ๋อ แล้วก็ที่เห็นไซมาตั้งแต่เช้าแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าเขาให้ early check in ได้ 9 โมงเช้านะคะ แล้วก็ให้ late check out ได้ 6 โมงเย็น โอ้ยโคตรคุ้มอะทุกคนจริงๆ แล้ว Rosewood ก็คือเป็น Ultra Luxury นะคะ ก็คือโรงแรมระดับ 6 ดาว ใครที่เคยไป 5 ดาวไปแล้ว แล้วรู้สึกว่าประทับใจ อยากให้มาลอง 6 ดาว เพราะว่ามันแบบ experience ที่แบบโคตรดีอะจริงๆทุกคน คือทรายมาครั้งล่าสุดประมาณแบบปีหนึ่งที่ผ่านมาแล้วมั้งเขายังจำทรายได้อยู่เลยอะ จำชื่อเล่น จำนั่นนี่สิ่งที่อยากแบบชอบไม่ชอบหรืออะไรเงี้ย ก็เหมือนมีแบบ record ไว้ด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ butler นะคะ ถ้าเกิดว่าเคยเจอใครส่วนใหญ่มาอีกครั้งถัดไปก็อาจจะได้เจอกับคนนั้นอีกนะคะ มันเหมือนแบบเป็นการสร้าง relationship อย่างหนึ่ง บรรยากาศห้องอาหารนะคะ ไข่ฟูค่ะ ออมเล็ตของต้น น่ารักจังเลย น่ากินจังเลยอ่ะ
ขอบคุณนะครับ
ของเราคือจานนี้ค่ะ Caesar salad แล้วก็ smash avocado อร่อยหรือหลับ
หลับ
กินเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพบกับ butler ของเรา แล้วก็ขึ้นห้องกัน นี่คือจะงอยอะไรวะเนี่ย พร้อมนอนที่สุดดูชุดเราสิ แนะนำคุณโอชินคราวที่แล้วเขาเป็น butler เราเหมือนกันนะคะ ครั้งนี้เขาก็มาดูเราอีกนะคะ เดี๋ยววันนี้ห้องที่ใจจองไว้เป็นสวีทระดับกลางๆ
ใช่แบบว่าใหญ่ขึ้นแล้วก็แบบได้ space เยอะขึ้นด้วย
เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่จริงๆแล้วทรายเคยมาพักห้องนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครตาม Instagram ห้อง 1705 นะคะ
ใช่เลย
ขอบคุณค่ะ ว้าว นี่เข้ามาเจอมินิบาร์ก่อนเลย เราก็จะพาทัวร์ห้องนะคะ นี่เป็น closet เล็กๆนะคะ แล้วเราก็จะเปิดออกมา เจอกับห้องน้ำ ว้าว ใครไม่เคยมาห้องที่เป็นโซนนี้นะคะ นี่เป็นครั้งแรกเลย คือเราเคยมาพัก Manor Suite แต่ว่าเราไม่เคยพักห้องที่เป็นหน้าตาแบบนี้นี่คืออะไร อ๋อ ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ด้านนี้ connect กับห้องนอนนะคะ คือทุกอย่างมันแยกเป็นสัดเป็นส่วนเลยอะทรายชอบเขาตรงนี้แหละ ด้านหน้าเราคือวิวตึกมหาทุนพลาซ่านะคะ อุ๊ย นี่ น่ารัก ทิติกรนะคะ ชื่อต้น แล้วก็ของทรายเป็น SS สรัญญา เราชอบห้องน้ำเขาสวย ไดสันมีให้ทุกห้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็น type ไหนก็ตาม เอา Cartier มาด้วย เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะคะ หลายคนแบบส่งข้อความมา request สิ่งที่เราชอบที่สุดอีกสิ่งหนึ่งที่โรสวูดนะคะ ก็คือ
Slipper
slipper เห็นไหมต้นก็ชอบใช่ไหม
slipper ดีมาก slipper ดีมาก
มากจริงยี่ห้อ Thread นะคะ ยี่ห้อนี้ดังมากทุกคน แล้วก็แพงมากรองเท้าอันเนี้ยคู่หนึ่งประมาณ1,000 กว่าบาทนะคะ ทีวีจอยักษ์มาก นี่คือ living room ของเรานะคะ เหมาะกับการถ่ายงานมากๆทุกคน เนี่ยแหละทรายก็เลยถืองานมาเต็มเลย มีเครื่องทำกาแฟนะคะ มีน้ำ มีมะนาว ตรงนี้ก็จะเป็นกาแฟต่างๆนะคะ ขนม มีฮาริโบด้วย แล้วก็ด้านล่างนี่น่าจะเป็น ตู้เย็นแบบนี้นะคะ ใครชอบแอลกอฮอล์ก็มี น่ารักมาก มันประทับใจตรงที่ว่ามากี่ครั้งหรืออะไรยังไง คือเขาจะแบบมีการจดจำเรา เราก็รู้สึกว่ามันแบบดี โอเค ระหว่างนี้เดี๋ยวทรายจะไป unpack กระเป๋านะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขอนอนนิดนึง เพราะว่าสองคนกับต้นยังไม่ได้นอนเลย เพราะทรายอะเมื่อคืนทั้งคืนก็คืออยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ เพิ่งไปฉีดยามาเนื่องจากปวดหลังมาก ปวดจนนอนไม่ได้ต้องไปฉีดยา ต้องแบบเข้าฉุกเฉินเลยแต่ตอนนี้พอได้ยาเข้าเส้นไปคือดี โอเคค่ะทุกคนทรายกับต้นก็คือภาพตัดไปนอนสลบมานะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงเย็น เดี๋ยวทรายกับต้นจะเดินไปเซ็นทรัลเอมบ s ซีนะคะ เพราะว่าที่โรสวูดเนี่ยมันอยู่ตรง BTS เพลินจิตเหมือนกัน ก็คือเราสามารถเดินเชื่อมสกายวอล์กออกไปเซ็นทรัลเอมบ s ซีเซ็นทรัลชิดลมได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปหาข้าวกินกัน แล้วก็วันนี้ต้นร้องว่าอยากจะดูกอซิลล่า ไปด้วยกันพร้อมๆกันนะคะ Vlog นี้จะยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าจะเป็นการรวบช่วงเวลาที่มา Staycation ทั้งหมดนะคะ รองเท้าชาแนลคู่นี้ทรายชอบมากเลยนะคะ ถ้าไม่นับเรื่องวันแรกที่ซื้อมา คือตรงเนี้ยมันขาดออกไปนะคะทรายส่งซ่อมที่ช็อปไปนะคะ แล้วก็ย้ำว่าแบบให้เขาทำให้มันแน่นหนามากขึ้น หลังจากนั้นก็ใช้งานมาไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ ถ้าไม่นับเรื่องนั้นนะก็คือเราก็ happy กับรองเท้าคู่นี้มาก แล้วก็มันเข้ากับชุดง่ายมากเลยค่ะทุกคน แล้วมันทำให้ลุคของเราดูไม่แบบลำลองมากเกินไปเลย ถึงแม้วันนี้ทรายจะใส่เป็นแบบเสื้อยืดกางเกงยีนธรรมดานะคะ พอใส่นี้เข้ามาก็ดูมีอะไรขึ้นมานิดนึง เปลี่ยนลิฟต์นะคะ เพื่อที่จะลงไปข้างล่าง ว้าว เป็นแบบ art gallery เล็กๆ สะดวกมาก หิว
กัดนะ
ถึงแล้วค่ะ ทางเข้าห้าง เดี๋ยวเราจะเริ่มจากไปร้านกล้องก่อนนะคะ เนื่องจากว่าทรายอาจจะไปซื้อแบตเตอรี่กล้องแล้วก็ memory card เพิ่มนะ สรุปแล้วเราหาร้านกล้องไม่เจอ เลยวนเข้ามาที่ Apple นะคะ เพื่อที่จะดู MacBook Air ก็ไม่มีของไม่มีอะไรเลย
มา
ทำยังไงดีอะทุกคน เซ็งเลย สรุปคือไม่ได้อะไรสักอย่างนะคะ เราก็เลยจะมาดูตั๋วหนังกันก่อนนะคะ ที่นี่ Embassy กระโดดทำไมเป็นเด็กเหรอ 35 แล้วนะเราอะ อันไหน
Distancing ไงตรงนี้ตาตัวเองเหล่ซ้ายเหล่ขวาถ้าเกิดเหล่ซ้ายเอาฝั่งนี้เหล่ขวาเอาอันนี้
ไม่รู้ อันนี้ยังได้ใช่ไหมคะ ได้
ในกรุงเทพลีเดอร์ตอนนี้ลดได้ 50% จำนวน2ที่นั่งค่ะ
ลดได้ 50% ทำไมต้องถ่ายหน้าเราใกล้ขนาด
ถ่ายไกลๆแล้วกัน
เฮ้ย ไม่ได้เนียนขายนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะขายเราจะบอกเลยว่าเราขาย ได้แล้วนะคะ ตั๋วหนังของเรา ตั๋วหนังเมื่อกี้ก็คือลด 50% แล้วยังเหลือ 1,800 ดีใจที่ลดนะคะ
อุ้ยแต่เขาบอกว่ามากินอาหารได้ด้วยนะก่อนหนังเข้า1 ชั่วโมงสามารถเข้าเราได้แล้วก็จะมีอาหารมี
ข้าวเล้าเป็นหมูเหรอ
ใช่เข้าเราก็จะมีเด็กมานวดนวดว้าวอาบน้ำกันอาบน้ำกัน
เดี๋ยวเราจะมาสั่งตัวป๊อปคอร์นนะคะ ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเขาจะไปเสิร์ฟให้ในโรงอยากลองอันนี้ขอลองอันนี้
อ้ำ
มันก็เป็นกลิ่นน่ะ แต่ว่า base มันน่ะก็คือรส original เค็มๆพอเวลาเคี้ยวไปก็จะได้กลิ่นแบบเหมือนหอมทรัฟเฟิลขึ้นจมูกขึ้นมา
เอาเปล่า ฝั่งนั้นอ่ะ
เอาหมดเลยได้ไหมคาราเมลด้วย sour cream ด้วย แต่เอาทรัฟเฟิลด้วย <laughs> ตอนว่าเขาจะด่าเราปะ อันนี้ sour cream คาราเมลกินแม่งให้หมดทุกอย่าง กินอันเดียวแล้วมันไม่รู้รสเลยต้องกินสองอัน sour cream ก็อร่อยนะ
ใช่ไหม
เอาสองอันเนาะ เอาทรัฟเฟิลกันนี้เนาะ กินสมบูรณ์โภชนานะคะ จริงๆเราชอบร้านเขาที่สุรวงศ์มาถึง 20 ปีได้ไหมต้นตั้งแต่เจอเขาก็ไปกินที่ร้านสมบูรณ์แล้วใช่ปะเราเจอกันก็
อ่า ใช่
18 ปีแล้วอะ มีเป็นเซตด้วยนะคะทุกคน แต่ว่ามันไม่มีแบบที่เราอยากกิน เราจะกินกุ้งอันนี้
กุ้ง กล้ามกราม
ของดังของร้านนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามาเราไม่ได้กินก็คือเหมือนมาไม่ถึงสมบูรณ์โภชนา เพราะว่าเขาเป็นแบบร้านที่ดังที่สุดในเรื่องปูผัดผงกะหรี่นะคะทรายสั่งเป็นแบบเนื้อปูมาดูเนื้อปูเป็นก้อน อร่อยมาก แล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่ทรายแล้วก็น้องๆชอบมากก็คือหอยจ้อของร้านนี้ดี ต้องสั่งของโปรดทรายอีกหนึ่งอย่างก็คือหน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้งนะคะอันนี้ทราย request เขาว่าขอให้ใส่แครอทด้วย เพราะว่ามันอยู่รวมกันแล้วมันเป็น combination ที่อร่อย เย้ มีความสุข กลับมาถึงโรงแรมแล้วค่ะทุกคนหลังจากดู Godzilla กับคองจบนะคะ จริงหนังก็ดีนะทุกคนคือเนื้อเรื่องมันไม่ซับซ้อนนะคะ แต่ว่าถ้าไปดูแบบพวกเอฟเฟกต์ดูมันตีกันตุ้มตามอะไรเงี้ยก็สนุกดีต้นแบบ happy มากใครก็ดีนะคะ แล้วก็โรงหนังไอตัว Diplomat Screen ตัวเนี้ยก็ดีถ้าราคาแบบไม่ได้สูงมากคืออันเนี้ยลด 50% แล้วยังแบบช็อกๆอยู่ใช่ปะแต่ว่าถ้าเรานึกถึงเรื่องแบบความสะอาดการบริการนั่นนี่นู่นแล้วก็ความที่ว่าคนมันไม่พลุกพล่านด้วยเนาะก็ดีนะคะ แต่ให้มาบ่อยๆก็คงไม่ไหวเหมือนกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบนะคะก็คือ Embassy เนี่ย อันนี้ทรายถือว่าเป็น2คนสุดท้ายในห้างเลยนะ เพราะว่ามันเป็นหนังรอบสุดท้ายแล้วก็เป็น2คนที่เดินออกมาท้ายสุดทั้งโรงมีอยู่4คนนะคะ มันไม่น่ากลัวเลยอะทุกคนคือมีไฟมาตลอดแล้วก็มีคนอยู่ตามจุดตลอดเลย เดินได้สบายมากแล้วก็ไม่ดูไม่อันตรายนะคะ โอเค เดี๋ยวคืนนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราพบกันใหม่ พรุ่งนี้ทรายภารกิจเยอะมากเลยจะต้องรีบนอนแล้วก็ต้องรีบตื่นมาถ่ายงานเก็บไว้นะคะ เพราะว่าจุดประสงค์หลักที่เรามา Staycation นี่ก็คือมา work from hotel นะคะ Good night ค่ะ พรุ่งนี้เจอกัน Good morning ค่ะทุกคน Morning จริงเพิ่งตื่นสภาพ เราสั่งอาหารเช้าไว้นะคะ เขามาเสิร์ฟไว้บอกไว้ตอนเที่ยง แต่เนี้ยเพิ่งตื่นตอนบ่ายโมง มาพาไปดูอาหารเช้ากันนะคะ แน่นๆจุกๆ แต่ก็กินเหมือนเดิมทุกวันนะของใจคืออันนี้นะคะ ของโปรด แล้วก็สลัด <laughs> แน่นอน ตรงนี้ลดน้ำหนักก็จะกินอะไรประมาณนี้นะคะ healthy เวอร์ว่ะ แต่อย่างอื่นก็จะมีแอบจกเล็กๆนะคะ ก็ที่เหลือให้ต้นกิน แต่อันนี้คือเมนูที่ทรายชอบที่สุดแล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้ทรายนึกถึงโรสวูดตลอดเวลาข้าวผัดกุ้ง อร่อยมากในความคิดทรายนะ คนอื่นมากินแล้วอาจจะรู้สึกว่าเฉยๆก็ได้ แต่ว่าส่วนตัวคือชอบรสชาติข้าวผัดกุ้งที่นี่มาก เสื้อผ้าของเรานะคะ เป็นโทนหวานๆเห็นไหมโทนนี้เลย ช่วงนี้ทรายชอบสีแบบเนี้ย สีขาวๆ สี off-white สีอ่อนๆ สีพาสเทล อะไรอารมณ์ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะอาบน้ำกันนะคะ แล้วก็ทรายก็จะถ่ายงานให้เสร็จ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้เราไปกินอาหารที่ห้องอาหารหนานเป่ยกันนะคะ เป็นห้องอาหารจีนชื่อดังของเขา เราจองเป็ดปักกิ่งไว้อีกแล้วค่ะ เรากำลังจะไปหาที่ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวด้วย เลยจะพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันนะคะว่า facility ต่างๆในโรงแรมเนี่ยเขามีอะไรยังไงกันบ้างนะคะ ก็คือทรายอะมาหาที่ถ่ายงานกลางแดดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูห้องอาหาร เรานัดไว้ตอน5 โมงนี่ก็ใกล้เวลาแล้วนะคะ ไปดูกันเพราะว่ามันสวยมากเลยห้องนี้ค่ะ ว้าว ตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปนะคะ ก็คือเราสามารถนั่งตรงนี้ได้มันจะเหมือนพระจันทร์แล้วก็ข้างหลังก็เป็นเหมือนแบบกลุ่มดวงดาวนะคะ ซึ่งเขาบอกว่า inspiration เนี่ยมันมาจากนิทานชื่อสาวทอผ้ากับหนุ่มเลี้ยงวัวนะคะ เหมือนเป็นจุดที่เขาจะมาเจอกันอะไรแบบนี้ ไปดูห้องอาหารกัน นี่เป็น terrace ของเขานะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกัน เป็นนางแบบหน่อยครับ ไปถ่ายย้อนแสงหน่อย ที่นี่เขาเด่นเรื่องการถ่ายรูปย้อนแสงนะคะทุกคน เนี่ยจะให้ดูจากมุมคือเรามองไปเนี่ยจะเป็นถนนเส้นชิดลมอย่างนี้นะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายๆเนี่ยมันจะแสงย้อนมาแบบนี้ ตัวเองหัวไม่ถึงแล้วอะเพราะแสงอาทิตย์มันดันหายไป
โอ้ย
<laughs> เขินนะเขิน กลัวไหมความสูง
ก็กลัวนะแต่ไปมองไปข้างล่าง
สวยมากเลยค่ะทุกคนอยากให้มานะคะ เดี๋ยวเราจะรอน้องมาแล้วเดี๋ยวเราไปกินอาหารกัน เดี๋ยวทรายไปเปลี่ยนชุดด้วยชุดนี้มันแบบเดี๋ยวกินได้ไม่เยอะ <laughs> ไปเปลี่ยนชุดมาแล้วนะคะทุกคน ชุดสไตล์เดิมแต่ว่าอันนี้จะแบบสบายพุงเห็นว่ามันจะแบบไม่รัด เพื่อการกินโดยเฉพาะนะคะ เราได้ที่นั่งโซนบาร์นะคะ เนื่องจากว่าที่นั่งที่เป็นแบบ proper ห้องอาหารจีนเนี่ยมันเต็มนะคะ แต่ก็โอเคแหละ แต่ตรงนี้ก็จะมืดๆนิดนึงเนาะ เพราะมันเป็นส่วนของบาร์ บาร์สวยมากค่ะทุกคนตรงนั้น เราจะลองชิมชาของเขานะคะ จำได้ว่าคราวที่แล้วมากินหอมมาก แต่จำไม่ได้ว่าคือตัวไหนก็เลยขอเป็น tasting portion มานะคะ เดี๋ยวมาชิมดูว่าอันไหนที่ชอบ อันนี้ชาหลงจิ่งนะคะ มันจะเป็นเอกลักษณ์มากเลย คือใบมันจะเป็นสีแบบเขียวๆเรียวๆยาวๆแบบนี้นะผู้เอ๋อนะคะ เป็น black tea เนาะ
ใช่ค่ะเป็นชาดำ
แล้วก็อันนี้เป็นอูหลงนะคะ ต้าหงเป่าเพื่อนร่วมโต๊ะมาเพิ่มแล้วค่ะ
มาอีกแล้วค่ะ
มาปางคนเดิมที่ไปโดนมาแล้วนะคะ เข้าคลับ จริงๆมาปางอ่ะ ก็คือเป็นแฟนคาเทียมานานมากแล้ว แต่ไม่เคยมาป้ายยาเรา แล้วเราก็ไปป้ายยากลับงงว่ะ เมนูแรกมาแล้วนะคะ หมูแดงช่ำๆจริงๆทุกคนต้นตำรับหมูแดงอ่ะมันควรจะฉ่ำแบบนี้เว้ย มันไม่ควรแห้งๆเหมือนข้าวหมูแดงบ้านเราอ่ะ เมนูหลักของเรามาอีกแล้วนะคะ ก็คือเป็ดค่ะ อันนี้เป็นเป็ดสายพันธุ์อะไรคะ
เป็ดเชอรี่ครับ
เป็ดเชอรี่นะคะ หอมมาก อุ๊ย สวยมาก อันช่วงนี้อ่ะ in love กับเป็ดปักกิ่งมาก ไม่รู้เป็นอะไร ไปไหนก็อยากกินเป็ด เฮ้ย ฉ่ำมาก เห็นความจุยซี่ของเป็ดนะคะ นี่นะคะทุกคน เราจะเห็นว่าเป็ดมี2อย่างนะคะ ที่แล่ติดเนื้อนะคะ แล่สวยมากเลยอะ ดูดิ แล้วก็อย่างที่เป็นหนังอย่างเดียวล้วนๆนะคะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะกินคู่กันกับน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายขาวปกติเลย อันนี้ตอนใส่ไปฮ่องกงเขาก็กินแบบนี้กันนะ ส่วนเนื้อเป็ดอันนี้นะคะ เราก็จะกินกับเครื่องเคียง เป็นแบบที่เราคุ้นเคยกันนะคะ แล้วก็
ร้อนนะ
แป้งห่อนะคะ เขาก็เอาเนื้อติดหนังจานที่2มาลงแล้วเราก็แบบเฮ้ย มากัน3คน แล้วยังมีที่สั่งไปเพิ่มอีกนะ มีทั้งเสี่ยวหลงเปา มีขนมจีบอ่ะ
อ๋อมีซุปด้วย
น
ต่อี่
วิธีกินที่นี่นะคะ ก็คือเขาแนะนำให้เอาเนื้อเป็ดนี่นะคะ ใส่2ชิ้นต่อแป้ง1แผ่น จากนั้นใส่เครื่องเคียงนะคะ จากนั้นราดซอสค่ะ
มีความเป็นเชฟ
มีความน่ากิน แล้วก็กระเทียมนิดนึง รวบนะคะ นี่กินแบบ proper เป็นไงคะ อร่อยไหม
อร่อย
ถึงคิวเรา2คนกันบ้างมาปางมา เริ่ม หนังเป็ด จิ้มน้ำตาล นิดหน่อยให้มันติดขึ้นมา ถ้าเราไม่กินน้ำตาลเยอะค่ะ ประมาณนี้ อร่อยจริงว่ะ
อือหือ
แตะเข้าไปในปาก
หวานเวอร์
อร่อยไหมคะ
อืมอร่อยเลยกอซิล่า
ประดิษฐ์มาก
กอซิล่า
ซุปมาเสิร์ฟนะคะ คุณต้น ว้าว ซุปเสฉวนนะคะ
หอม ร้อน
<laughs>
อืม กลมกล่อมครับ
ไม่เชื่อป้อนหน่อย
เอาปะ
อร่อย เป็นซุป
ไม่มีคนป้อน
อุ้ยไม่มีคนป้อน น้องโสดจีบได้ค่ะ
เออมากินได้ปกติมาไม่กินสุกเสฉวน
ใช่ไหม รสดีอ่ะ รสดี นี่เป็นขนมจีบกุ้ง lobster นะคะ แล้วก็นี่เสี่ยวหลงเปาทรัฟเฟิล
อุ้ยโอ้โหนี่ก็สูงสุดสุดยอดอะ
น่ากินมาก และสุดท้ายของเรานะคะก็คือเป็ด เนื้อเป็ดตัวเมื่อกี้นะคะ เอาไปทำเป็นเมี่ยง น่ากินทุกอย่างเลยทุกคนดูดิ เวลามันอยู่บนโต๊ะเราคือแบบดูดีมาก ไม่ใช่แค่ดูดีอย่างเดียวรสชาติก็ดีด้วย ขายของให้เขาเสร็จ สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ ไม่ติดเลย
กินเยอะมากอะ หมดไหมวันเนี้ย
ไม่รู้ แต่จะพยายาม หมูแดงเขาจะไม่มีน้ำจิ้มนะคะ เพราะว่าเขาเหมือนอบมากับซอสน้ำผึ้งแล้ว
ใช่
หอมมาก ต้องจองนะคะ เป็ดกับหมูแดง ถ้าไม่จองมา
ใช่จะไม่มี
ไม่ได้กิน
อ่า
ค่ะ ของหวานตบท้ายนะคะ เป็นขนมที่เขาบอกว่าขายดีที่สุดเป็น signature ของเขาเลยเป็น sesame ball แล้วก็ข้างในเนี่ย นอกจากงาแล้วนะคะ ก็จะมีช็อกโกแลต โอ้โห นี่ ช็อกโกแลตน่ากินมากเลย กินกัน รสชาติเหมือนนูเทลล่าค่ะทุกคน ซึ่งอาจจะเป็นนูเทลล่าก็ได้ใครจะรู้ <laughs> ปิดท้ายมื้ออาหารด้วยแอลกอฮอล์นิดนึงนะคะ เป็นม็อกเทลชื่อโยเกิร์ตพิสโก้ sour บรรยากาศดีมาก ความเป็นจริงมาแล้วนะคะวันนี้ เฮ้ย แต่ว่าราคาโอเคอยู่เลยนะ เมื่อกี้เราเดินไปห้องน้ำมานะคะ แล้วเรารู้สึกว่ามันสวยมากเลยต้องกลับมา แล้วก็มาชวนน้องไป แล้วก็เอากล้องมาถ่ายด้วย เพราะเรารู้สึกแบบต้องอวดอะ นี่ทางเข้าห้องน้ำทุกคน โอ้ ดูดิ สวยมาก ดูดีมาก ดูดิ Good morning ค่ะทุกคน สดมากมาก ที่ตรงที่ตาก็คือแน่น เดี๋ยววันนี้เราจะตื่นมาถ่ายงานกันนะคะ เมื่อวานถ่ายเสร็จไปแล้ว1 วันนี้เหลืออีก2 ขอภาวนาว่าให้ทันเพราะวันนี้ตื่นสายอีกแล้ว นี่เป็นเวลาเที่ยงครึ่งอีกแล้วค่ะ ไปทำงานกัน ตื่นมากินน้ำเยอะๆก่อนทีหนึ่งนะคะ แล้วนี้เรามีอาหารที่เพิ่มเข้ามาคือหมูปิ้งนะคะ มีข้าวเหนียวมาให้ด้วย แน่นเหมือนเดิม กินได้ถึงบ่ายสองเลยค่ะทุกคน อาหารเช้าอ่ะ ดีมาก อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเตรียมจะไปแต่งหน้า ก็ถ่ายงาน แต่ว่าเพิ่งเห็นมันเหมือนสิวหรืออะไรไม่รู้เจ็บๆขึ้นตรงเนี้ย หัวตาเห็นปะ <laughs> ไปทำงานกัน เราถ่ายสวอชสีลิปอยู่นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆได้เห็นคลิปนี้เนี่ย ตัวคลิปงานสวอชสีลิปน่าจะได้เห็นกันไปแล้ว <laughs> นี่เป็นเบื้องหลังในการทำงานของทรายนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ตื่นเที่ยงอีกตามเคยนะคะ สรุปแล้ว 3 วันที่มานอนนี้ก็คือ ไม่ได้มีวันไหนที่ตื่นเช้าเลยสักวันหนึ่ง วันนี้เราก็จะเริ่มต้นวันด้วยการกินข้าวก่อนนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง วันนี้สั่งเป็นอาหารแบบไทยๆมานะคะ น่ากิน ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ ผัดกะเพรา มีไข่ดาวมาด้วย แล้วก็อันนี้ค่ะของโปรด ข้าวผัดกุ้งโรสวูดนะคะ อร่อยมากมากมากอันนี้เป็นสลัดของเรานะคะ ทุกคนนี่ก็เป็นเวลาแบบกลางคืนแล้วนะคะ เอาม่านต่างๆลงหมดแล้ว คือใจจะบอกว่าใจถ่ายงานทั้งวันเลยค่ะ แทบจะไม่ได้หยิบกล้องอันนี้ขึ้นมา vlog เลยอะลากยาวไปจนแบบมืดจน3 ทุ่มนะคะ ก็ยังไม่เสร็จดี เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาทำต่ออีกนะคะใจยังไม่ได้พาเพื่อนๆไปดู facility ต่างๆของโรงแรมเลยอะ คือใจอาจจะ check out พรุ่งนี้นะคะ แต่ว่า check out เป็นเวลาตอน6โมงเย็น ถ้าพรุ่งนี้ทำงานอะไรเสร็จทันเรียบร้อยนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆไปดูกันนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ทันยกเอาไว้คราวหน้าแล้วกันเนาะ <laughs> เพราะว่าในโอกาสต่อๆไปนะคะ ก็ยังจะมีได้มานอนที่นี่อีกแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นโรงแรมแบบอันดับแรกๆเลยที่ทรายนึกถึงในใจนะคะ แล้วก็ชื่นชอบการบริการของเขามากจริงทุกคน ถ้าเกิดว่าใครได้มานอนได้มาใช้บริการที่นี่จริงๆอะนะคะ ตัวห้องเอยอะไรเอยมันก็อาจจะแบบสุดในระดับ Ultra Luxury ของเขา แต่งานบริการคือแบบยกเลเวลไปอีกเลเวลหนึ่งเลยนะคะ ไม่ได้อวยนะ คือชอบจริงๆก็เลยบอกให้ฟังนะคะ อยากให้มาลองอยากให้มาลองจริง วันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำล้างหน้ากินอะไรนิดหน่อยแล้วก็เข้านอนก่อนนะคะ พรุ่งนี้จะได้รีบขึ้นมาทำงานให้เสร็จนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
มีคนมาเยี่ยม
สวัสดีครับ
ยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่ไหมครับ
เดี๋ยวก่อนพี่ นี่นึกว่าเครือกล้วยแล้วนะ
หิวพอดี
มีคนมาเยี่ยมนะคะทุกคน
ครับผมบุกบุก
เดี๋ยวพี่ไปกับน้องรักจะมาถ่ายคลิปกับเรานะคะ เป็นคลิปอะไร ต้องถ่ายไหม
คลิปน้ำหอมซีครับไม่ต้องถ่ายแล้วล่ะ
ไม่ต้องถ่ายแล้ว
ใช่อันนี้ชุดอยู่บ้าน
ชุดอยู่บ้านเหรอคะรดน้ำต้นไม้
ใช่ครับ ชุดรดน้ำต้นไม้กินชา
เวอร์ เหนื่อยไหมล่ะ อยู่ด้วยกันแล้วเหนื่อยไหม
นิดหนึ่งก็คือถ้าสมมติเขาแต่งมาเต็มแล้วคือเราจะไม่ใส่มันก็เอ๊ะกลัวจะเป็นเด็กถือของ
อ๋อมีหน้าวันนี้ใส่แน่นมาเลย
เออก็เลยต้องแบบนิดนึงอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวเราติดตามคลิปน้ำหอมของทรายกับพี่ไปนะคะ โอเค ขณะนี้เป็นเวลา 6 โมงเย็นแล้วนะคะ เราแจ้งเขาว่าจะเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วใส่เปลี่ยนชุดนั่นเองนะ เดี๋ยวจะงงว่าแบบเฮ้ยอีกวันหนึ่งแล้วเหรอ ก็เดี๋ยวเราสองคนนะคะ จะแวะไปสยามพารากอนนิดนึงเพื่อที่จะซื้อของเข้าบ้านนะคะ
ดูรถข้างหลังดิ
เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบการ Staycation แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน Vlog หน้านะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย